สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การเข้าเฝ้าพระเจ้าเนื่องในเทศกาลเตรียมรับเสด็จ วันนี้วันที่ 4 สวัสดิภาพที่สมบูรณ์ อ่านจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 25 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 บทเพลงสรรเสริญเพื่อความโปรดปรานของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะยอพระเกียรติพระองค์ พระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ ตามแผนงานที่ทรงดำริไว้นานมาแล้ว อันมั่นคงและแน่นอน เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำให้เมืองเป็นกองขยะ เมืองมีป้อมเป็นที่ปรักหักพัง วังของชนต่างด้าวไม่เป็นเมืองต่อไปอีก จะไม่ก่อสร้างขึ้นอีกเลย เพราะฉะนั้น ประชาชาติที่แข็งแรงจะถวายพระสิริแก่พระองค์ หัวเมืองของบรรดาประชาชาติที่ทารุณจะเกรงกลัวพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนยากจน ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนขัดสนเมื่อเขาทุกข์ใจ ทรงเป็นที่กำบังจากพายุและเป็นร่มกันความร้อน เพราะลมของผู้ที่ทารุณก็เหมือนพายุพัดกำแพง เหมือนความร้อนในที่แห้ง พระองค์ทรงระงับเสียงของคนต่างด้าว ร่มเมฆระงับความร้อนฉันใด เสียงของผู้ทารุณก็เงียบไปฉันนั้น บนภูเขานี้พระเจ้าจอมโยธาจะทรงจัดการเลี้ยงสำหรับบรรดาชนชาติทั้งหลาย เป็นการเลี้ยงด้วยของอ้วนพี เป็นการเลี้ยงด้วยเหล้าองุ่นที่ตกตะกอนแล้ว ด้วยความอ้วนพีมีไขมันในกระดูกเต็มด้วยเหล้าองุ่นตกตะกอนที่กรองแล้ว และบนภูเขานี้พระองค์จะทรงทำลายผ้าคลุมหน้า ซึ่งคลุมหน้าบรรดาประชาชาติทั้งหลาย และม่านซึ่งกางอยู่เหนือบรรดาประชาชาติ พระองค์จะทรงกลืนความตายเสียเป็นนิจ และพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาจากหน้าทั้งปวง และพระองค์จะทรงเอาการลบหลู่ชนชาติของพระองค์ไปเสียจากทั่วแผ่นดินโลก เพราะพระเจ้าได้ตรัสแล้ว ในวันนั้นเขาจะกล่าวกันว่า นี่แน่ นี่คือพระเจ้าของเราทั้งหลาย เราได้รอคอยพระองค์ เพื่อว่าพระองค์จะทรงช่วยเราให้รอด นี่คือพระเจ้า เราได้รอคอยพระองค์ ให้เรายินดีและเปรมปรีในความรอดของพระองค์ วันนี้วันที่ 4 นะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 15 ข้อที่ 6 บนภูเขานี้พระเจ้าจอมโยธาจะทรงจัดการเลี้ยงสำหรับบรรดาประชาชาติทั้งหลาย เป็นการเลี้ยงด้วยของอ้วนพี เป็นการเลี้ยงด้วยเหล้าองุ่นที่ตกตะกอนแล้ว ด้วยของอ้วนพีมีไขมันในกระดูก เต็มด้วยเหล้าองุ่นตกตะกอนที่กรองแล้ว พระธรรมอิสยาห์บทที่ 24 ผู้เผยพระวจนะดูเหมือนจะคาดการณ์วันแห่งการพิพากษาทำลายล้างจะมาถึงมนุษยชาติ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า จะถวายสรรเสริญพระเจ้า และจะเป็นวันแห่งชัยชนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ในบทที่ 25 ที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่ การได้รับสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายโกลาหล หรือสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจ สวัสดิภาพของพระเจ้ามาถึงเราแม้ในวันที่มืดมิด ท่ามกลางการต่อสู้กับอุปสรรคและความท้าทายที่ยากลำบากที่สุดของเรา อิสยาห์เขียนไว้ว่า พระองค์จะพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ จงวางใจในพระเจ้าเป็นนิจ นี่คือความลับของสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ อันมาจากการวางใจในพระเจ้า แม้จะมีการทดลองและการล่อลวง เรารอคอยพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงช่วยเรา การดำเนินชีวิตในแต่ละวันมีสิ่งมากมายให้เราต้องคิด วิตกและกังวล และเมื่อเราคิดมากเกินไปเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ ปัญหาหลายอย่าง ความท้าทายหลายประการ และความรับผิดชอบมากมายที่เรากำลังเผชิญอยู่ เราจะเป็นกังวลและวิตกได้ง่าย แต่ในการทดลองและการล่อลวงทั้งหมดในชีวิต พระเจ้าสัญญาว่าจะทำให้คุณอยู่ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ หากเราหันความคิดของเราไปหาพระเจ้า และให้ความคิดของเราคงอยู่ในพระองค์ วางใจในพระองค์ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 25 ข้อที่ 6 พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงงานเลี้ยงที่จะเกิดขึ้นบนแผ่นดินสวรรค์ โดยกล่าวว่าบนภูเขานี้พระเจ้าจอมโยธาจะจัดเลี้ยงชนทุกชาติ คืองานเลี้ยงด้วยของอ้วนพีและเหล้าองุ่นที่ตกตะกอนแล้ว ซึ่งหมายความว่าเราจะเลี้ยงด้วยของที่ดีที่สุด และเหล้าองุ่นที่ตกตะกอนก็คือเหล้าองุ่นที่ดีที่สุด พระองค์จะทรงกลืนความตายเสียเป็นนิจ และองค์เจ้านายจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากใบหน้า และทรงเอาการลบหลู่แห่งชนชาติไปจากเขาเสีย และจากบนแผ่นดินโลก ดูเหมือนว่าอิสยาห์จะกล่าวถึงการมองเห็นท้องฟ้าใหม่ และก็แผ่นดินโลกใหม่ ซึ่งเหมือนกับที่เขียนเอาไว้ในพระธรรมวิวรณ์ เมื่อพระเจ้ากล่าวว่าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเรา และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว จากพระธรรมวิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 4 ท่ามกลางความยากลำบากของชีวิต และการท้าทายที่ไม่ธรรมดา พระคริสต์ทรงเป็นพลังซึ่งสถิตอยู่กับเรา และนำสันติสุขมาให้แก่เรา เราเองในช่วงเวลาของการเตรียมเข้าสู่เทศกาลเตรียมรับเสด็จนั้น ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดของปีก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือความเป็นอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้มุ่งมองที่พระเจ้า ให้ความเชื่อของเรามั่นคงอยู่ในพระองค์ มุ่งมองที่พระองค์ และรู้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานสวัสดิภาพที่สมบูรณ์แก่ชีวิตของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าสัญญาว่าจะทำให้คุณอยู่ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ หากคุณหันความคิดของคุณไปหาพระเจ้า และให้ความคิดของคุณคงอยู่ในพระองค์ และวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ